สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะมาฉีดพ่นบำรุงช่อมะม่วงนะคะเพื่อนๆนะ มันก็ต้องใช้ยาตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยแมลงมันเยอะนะคะ อันแรกก็คืออาบาแมกนะคะ เป็นอาบาแมกน้ำข้นนะคะ แล้วอันนี้เป็นเซฟ เป็นโฟรวินนะคะ โฟรวินนี่ก็ สรรพคุณก็จะช่วยเปิดตาดอก ช่อดอกสมบูรณ์ เพิ่มการติดผลขยายผลโตเร็ว แก้ปัญหาหลุดร่วงนะคะ และก็ตัวที่3ก็จะเป็นแมนโคเซปนะคะ อันนี้ป้องกันเชื้อรานะคะ เชื้อราที่จะ ติดช่อมะม่วงนะคะ จะทำให้ลูกของมะม่วงร่วงนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นยาที่เป็นที่พี่กันตรีใช้ตอนที่กำลังติดดอกนะคะเนาะ หรือบางคนจะใช้น้ำหมักชีวภาพผสมไปด้วยก็ได้นะคะ นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแล้วก็สัดส่วนที่ใช้นะคะ นะเผื่อว่าช่วงนี้มะม่วงเริ่มแทงช่อออกช่อแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะตัวนี้แมนโคเซปนะคะ เป็นยาฆ่าเชื้อราเนาะประมาณ250 กรัมนะคะ
กรัมต่อน้ำ 200 ลิตร
ต่อถัง200 ลิตรนะคะ เพื่อนๆลองดูถังสีเขียวเนี่ย นะคะ คือถัง200 ลิตรนะคะ ถัง200 ลิตรแล้วก็ใส่ไปนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เราใส่น้ำเต็มถังแล้วนะคะ เต็มถังแล้วนะคะ ถ้าเราไม่พ่นสวนข้างเคียงก็พ่นนะ เราก็จะไม่เหลืออะไรสักอย่าง นะคะ ใส่ลงไป สองเลยนะคะ
ใส่สีนะ
แมนโคเซปนี่ก็คือใส่250 กรัมนะคะ ถุงหนึ่งนะมันมี1,000 กรัมนะคะ เราก็ต้องแบ่ง นะคะ แบ่งนะคะ แมนโคเซปนี่เป็นยา ฆ่าเชื้อรานะคะ เพื่อนๆเนาะฆ่าเชื้อรา
ฝามันค้างฝามันค้างไว้
บางคนอาจจะมีน้ำหมักชีวภาพเสริมไปด้วย ใครที่ทำปุ๋ยเองก็ทำน้ำหมักชีวภาพใส่ไปด้วยนะคะ สำหรับอาบาแมกนะคะ เราใช้ตัวนี้นะคะ200 ซีซีนะคะ200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะคะนะเดี๋ยวเราก็ใส่ตวงแล้วก็เอาใส่นะคะ ค่ะตัวนี้สำคัญเลยนะคะโฟรวินหรือพีดีจิปก็ได้นะคะ แต่วันนี้พีดีจิปไม่มีเนาะก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นปุ๋ย ที่เร่งลูกนะคะ เห็นไหมตัวสุดท้ายเนี่ยเขาจะเร่งติดดอกแล้วก็ติดลูกนะคะ จะทำให้มะม่วงของเราดกนะคะ อันนี้เป็นการทำมะม่วงนอกฤดูนะคะ เพื่อนๆ ถ้าขายมะม่วง ในฤดูก็ไม่ต้องฉีดพ่นอะไรก็ได้ นะคะ ชาวสวนก็จะทำมะม่วงนอกฤดูก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆเนาะ ตัวนี้ก็ใช้ สองฝาเหมือนกันใช้200 ซีซีถังแบบนี้เลยนะคะ นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาชมสวนมะม่วงนะคะตอนนี้ก็ กำลังออกดอกนะคะออกดอกแล้วจับลูกเล็กๆนะคะ วันนี้เราก็จะต้องมีการฉีดพ่นบำรุง เพื่อให้ลูกเล็กๆเขาติดนะคะ นะเห็นไหมคะเป็นลูกเล็กๆเนาะ เพื่อให้ติดนะคะให้ติดช่อ ติดผลนะคะให้ติดลูกดกแล้วก็เร่งลูกให้โตไวนะคะ เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสวนมะม่วงกันนะคะ ดูสวนมะม่วงนะคะประมาณนี้เลยนะคะดอกเขา แล้วก็ช่อไหนที่สั้นนะคะเราก็จะมียาบำรุงให้โตไวด้วย นะคะยาบำรุงให้โตไวด้วยเนาะ บางคนก็ใช้ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพบางคนก็ใช้ปุ๋ยเคมี ผสมกันไปนะคะเพื่อนๆเนาะ เราต้องใช้ทั้งสองอย่างนะคะถ้าแมลงเข้า แมลงดุดนะคะแมลงดูดน้ำเลี้ยงกินอะมะม่วงเราก็จะร่วง นะคะเราก็ต้องใช้ยาตัวนี้ด้วยช่วยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ฉีดพ่นมะม่วงนะคะนะเป็นถังใหญ่ของเรา นะฉีดพ่นเพื่อบำรุงช่อบำรุงดอกให้โตไวนะคะ ให้โตไวแล้วก็แมลงไม่รบกวนนะคะ นะถึงเวลาแล้วนะคะปีนี้พี่กันตรีของสวนออกล่าหน่อยนะคะ ถ้าออกรุ่นนี้เขาขายกันหน้าสวนนะคะ ขายกันหน้าสวนแล้วนะกิโลละ อย่างฟ้าลั่นนะหน้าสวนกิโลละ22 บาทละนะคะ แต่ว่านี้ของเราออกไม่ทันนะเพื่อนๆออกไม่ทันก็จะเป็นอีกรุ่นนึงก็จะถูกหน่อยนะคะ นะอันนี้เป็นสวนมะม่วงของพี่กันตรีนะพามาชมนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ฉีดพ่นไปแล้วนะคะ ฉีดพ่นไปแล้วเดี๋ยวพาชมนะคะเพื่อนๆค่ะก็มีจับลูกเล็กๆนะเพื่อนๆนะจับลูกละนะคะ จับลูกบ้างช่อกำลังแทงช่อบ้างนะคะจะไม่เหมือนกัน เนาะบางต้นก็ นี่ก็กำลังแทงช่อนะเพื่อนๆ ถ้าช่ออย่างนี้เราต้องบำรุงนะคะ เพราะสวนข้างเคียงเขาบำรุงกันเขาฉีดพ่นกัน ถ้าเราไม่ฉีดพ่นนะคะแมลงก็จะมา กินของเรานะคะอันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะก็ดกพอสมควรนะคะอันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองเนาะ น้ำดอกไม้สีทองเดี๋ยวพาชมนะคะ วันนี้เราก็จะมาพ่นยาบำรุงช่อดอกให้ติดลูกนะคะติดผล ติดลูกติดผลแล้วเร่งลูกใหญ่ลูกโตนะคะขายได้ทันราคาเนาะ ใช้ตัวนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆตอนนี้มะม่วงก็เริ่มจะออกละนะคะ เริ่มจะออกแล้วนะคะ ติดช่ออย่างนี้เลย นะคะมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะเพื่อนๆตัวนี้คือน้ำดอกไม้สีทอง ประมาณนี้นะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาเข้าสวนหน่อยนะคะวันนี้เนาะ นะคะมาเข้าสวนกันมาชมสวน ชมสวนแล้วก็มาพ่นยาบำรุงนะคะเร่งช่อเร่งดอก เร่งผลให้โตไว ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆลองดูนะ